สวัสดีครับพบกับผมป๋าเอสรถเก่าแต่ยังเก๋าอยู่นะครับ พบกับผมก็มีรถสภาพ รถเก่าแต่เป็นสภาพดีจะมารีวิวให้ท่านดู นะครับ มันรีวิวให้ท่านดูแล้วก็เพื่อพิจารณานะครับใครอยากจะ ดูรุ่นไหนรุ่นไหนก็เอาเป็น เอาไว้ดูได้นะครับว่ารุ่นนี้รุ่นนี้มาป๋าเอสเอารุ่นนี้มานะครับ ก็ขอขอบคุณก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปดูรถขอขอบคุณคลิป ลูกค้าคลิปที่แล้วนะครับทั้งขอขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับผมไม่คิดว่ารถนอกกระแส อย่าง Suzuki Ciaz คลิปที่แล้วมันจะมีคนสนใจมากมายขนาดนี้นะครับมากมายจริงๆนะครับมากมายจริงๆเลยคนโชคดีก็ ขับ อยู่ประจวบนะครับอยู่ประจวบก็ไปจัดการส่งให้โอนให้เรียบร้อยละ ผมว่าเหมือนได้เซียสคันนี้ไปเหมือนถูกรางวัลใหญ่นะ ผมก็เหมือนกันผมได้มาเหมือนผมก็ถูกรางวัลใหญ่เหมือนกันว่าผมได้รถดีๆมาลองขับมาใช้ดูนะครับ ไม่เป็นไรครับใครที่พลาดโอกาสนี้โอกาสหน้าไม่รู้จะมีมาอีกหรือเปล่านะครับในสภาพแบบนั้น แต่วันนี้เรามาดู ค่าย Mitsubishi New Lancer รุ่นนี้เอามาบ่อยละ แต่คันนี้เกียร์ธรรมดายังไม่เคยเอามา ครับ New Lancer เกียร์ธรรมดาคันนี้ ที่สำคัญคันนี้ปี 11 รถมือเดียว นะครับปี 11 รถมือเดียว เสียดครั้งที่แล้วก็เกียร์ธรรมดาวันนี้ได้เกียร์ธรรมดามาอีก ขับแล้วติดใจนะขับแล้วก็ผมก็ติดใจมันประหยัดครับมันประหยัดกว่าเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็คันนี้ เป็นรถปี 11 รถมือเดียวนะครับ ชื่อว่า Mitsubishi New Lancer นะครับก่อนที่จะเป็น EX นะครับ ตัวถัง เปลี่ยนโฉมมาจาก C เดียแต่ภายในช่วงล่าง C เดียเครื่อง C เดีย ใช้กันได้เดี๋ยวเรามาดูครับว่า New Lancer เกียร์ธรรมดาคันนี้ มันน่าใช้และประหยัดขนาดไหน
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าเอสด้วยนะคะ
เรามาเริ่มดู Mitsubishi New Lancer เครื่อง 1,600 นะครับเครื่อง 1,600 ปี 11 นะครับใครที่ดูคลิป เรียวเล็กๆน้อยๆไปตอน เจแอนคลิปสั้นนะครับไฟยังไม่ได้ขัดแต่ตอนนี้ ไปล้างเคลือบสีขัดไฟนะครับ ขัดไฟให้เรียบร้อย ชุดโอนเล่ม พร้อมอยู่ในมือผม ชุดพร้อมโอนเลยนะครับโอนไม่ได้ รับประกันโอนไม่ได้คืนเงินคืนรถคืนเงินเต็มจำนวน นะครับ สีเป็นสีดำเดิมไม่เคยทำสีเลยเพราะฉะนั้นจะมีรอย เดี๋ยวมีริ้วรอยสีดำเนี่ยริ้วรอยจะเห็นชัดถ้ามีริ้วรอยตรงไหนผมจะชี้ให้ดูนะครับเราเริ่มดูไปรอบๆคันไฟใสแล้วนะครับ ใสแล้วแต่ไม่ใช่ใสปิ้งเหมือนรถใหม่นะคันนี้ปี 11 รถ 14 ปี แต่สีไม่เคยทำ เดิมบางยางปี 21 แต่ดอกยังดีอยู่ ใช้ได้อยู่ ดอกยังดีอยู่แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับถ้าใครอยากเปลี่ยนแค่นี้แนะนำให้เปลี่ยน นะครับ สีแน่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเห็นชัดเนาะ ถ้าเป็นพวกสีบอลสีขาวสีสว่างจะไม่ค่อยเห็น แต่พอสีดำเนี่ยจะเห็นหลังคาเดิมๆนะครับ รุ่นนี้ไม่มีผุนะครับ ไม่ใช่ รถรุ่นเก่าๆของมิตซูพวกนั้น นะครับแต่หลังคาผุนี่ก็ ไฟโดนัท เดิมๆนี่ GLX และนี่อาร์ตโลโก้อะไรอยู่หมดนี่อ่ะมีตรงนี้อีกนี่นะครับ ผมไม่ทำนะที่ผมชี้เนี่ยนะครับราคาเดี๋ยวท้ายคลิป ผมไม่ทำเพราะว่ามันของเดิมไม่อยากไปทำเลยว่ามันเดิมๆเลย เนี่ยเดิมๆเลยนะครับมันไม่ได้น่าเกลียดมากเลยเพียงแต่ว่ารถคันนี้เป็นสีดำมันเลยเห็นชัด
ว่ามันยังไม่ได้น่าเกลียดมาก
ถ้าใครไม่อยากให้เห็นสีชัด ขับลุยฝุ่น นัก 4-5 รอบครับเดี๋ยวไม่ค่อยเห็นรอย <laughs> พูดตลกไปนี่นะครับนี่ดูสิ เนี่ย นะครับนี่เห็นไหม เนี่ยมันจะมี ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้อะไรเลยนะครับ
รอยขนแมวเหรอ
นะครับ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ช่วงล่าง หนึบดีเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดังตกหลุมไม่มีกุกกักช่วงล่างแน่นปึกครับมาดูภายในกัน นะครับพอเป็นเกียร์ธรรมดาก็ไม่ใช่เบาะหนังนะจะเป็นเบาะผ้าเดิมเลยเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมเลย สวยสะอาดสวยสะอาดจริงๆนี่ สวยสะอาดจริงๆโอ้โหข้างในสวยครับข้างในสวยสวย สวยจริงๆเบาะหลัง แทบไม่มีคนนั่งอ่ะเอาง่ายๆเลย แทบไม่มีคนนั่งเลยครับเบาะหลังนี้ ภายในสวยแผงเพดานสวยนี่สวยเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ยังห่อยังมีอยู่เลยนะครับ มีอยู่เลย อันนี้ กระจก อ้าวมันไปโอเคนี่ได้นะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้มั้งเนี่ยเนี่ย ครับนี่ สวย คอนโซลสวย เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย เกียร์ธรรมดานะครับ5 speed เกียร์ธรรมดา5 speed คอนโซลสวยแอร์เย็นครับวิทยุโซนี่ฟังได้นะครับฟังได้แต่ถ้าใครอยากติดจอ Android ตัวนี้ได้ถึง9นิ้วเลยตัวนี้ได้ถึง9นิ้วจอ Android ใครอยากติดบอกมานะครับ ก็มีราคาพิเศษเวลาติดเนี่ย ถามว่าป่าเขาต้องเจาะเขาต้องอะไรไหมเขาไม่เจาะนะครับเขาจะเอาตัวนี้ออกเลย เอาตัวนี้ออกเลยนะครับเพราะฉะนั้น นะครับตัวนี้เราก็เอาติดรถไว้ได้นะครับเอาเก็บไว้สำรอง เขาก็จะมีตัวใหม่สวมให้เราพร้อมจอตรงนี้เลย อ่ะคู่มือการใช้ มิตซูบิชิยังอยู่นะครับ คู่มือการใช้นี่ เพจกุญแจนี่นะ ถ้ากุญแจหายนะครับเอาตัวนี้ไปที่ศูนย์นะครับเอาตัวนี้ไปที่ศูนย์เลย เขาจะออกกุญแจใหม่ให้เราเป็นกุญแจแท้นะครับเป็นกุญแจแท้เลย ภาษี69พรบครบนะครับภาษี69ประกันไม่มีนะครับประกันภัยไม่มี ประกันภัยไม่มี รุ่นนี้พอเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะไม่มีแอร์แบ็ก ไม่มีแอร์แบ็กนะ ไม่มีถุงลมนิรภัยไม่มีคันนี้วิ่งไป 182,000 กว่าโล รถ14 ปีก็เหมาะแล้วครับ ปกติของมันเลยหมื่นปีละหมื่นกว่าโลนิดๆนะครับ อ้าวดูกระจกไฟฟ้านะนี่กระจกไฟฟ้า ปื๊ด ด้านขวาด้านคนขับเป็นออโต้นะครับ ขึ้นลง4บาน พับได้ไหมดูสิ อย่าให้เสียชื่อหรือพ่อนะลูกแหมตอนลองพับได้ ตอนนี้ก็ต้องพับได้สินะครับ พับได้เสร็จปรับขึ้นลงไฟฟ้าได้ไหมได้สิต้องได้ซ้ายขวาได้หมดนะครับซ้ายขวาได้หมดเลยรุ่นนี้ กุญแจมีชุดเดียวนะครับกุญแจมีชุดเดียวเป็นกุญแจรีโมท มีชุดเดียวของมิตซูแท้เลยนะเนี่ยมิตซูแท้เลย เบาะสวยเลย เหมือนรถใช้คนเดียวนั่งคนเดียวนะมันเหมือนเบาะฝั่งนี้จะยุบยุบเห็นไหมฝั่งนู้นตึงดิ้งเลยนะเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยมีรอยนิดหน่อยเห็นนะอันนี้ก็จะมีรอยย่นฝั่งนู้นมันตึงอ่ะ เนาะโอ้โหใครได้ไปที่เขาบอกรถมือเดียวใช้คนเดียวมันมีจริงนะครับมาดูห้องเครื่องกัน ผมไปดูครั้งแรกผมว้าวกับห้องเครื่องมาก เพราะมันสะอาดมากเลย สะอาด ไม่ได้ล้างนะผมก็ไม่ได้ล้างเลย ถ้าล้างนะ ถ้าล้างเป็นคาแคร์ที่เก่งๆล้างเก่งๆก็จะเอี่ยม แต่นี้ ไม่ต้องล้างเลยที่ผมบอกว่าทำไมเอี่ยมเพราะว่าปกติรถคันรถนะก็จะใช้ตามต่างจังหวัดใช้ทำบ้านนอกใช้ทำอะไรมันก็จะมีพวกทางลูกรังทางฝุ่น แล้วมันก็จะขึ้นมาเกาะ เต็มเลยบางทีถ้าคนไม่ดูแลมันก็ไม่แต่นี้ผมว่าคันนี้น่าจะใช้แต่ทางปูนทางปูนทางลาดยางนะ สวยๆเลย ตัวถังก็สวย ตัวถังเดิมๆหมดเลยนะครับ เดิมๆหมดเลย นี่เดิมหมดเลยนะครับตัวถังเดิมหมดเลย เครื่องเป็นเครื่อง 1,600 ซีซี 4G18 นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สคันนี้ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ ทีเดียวติดเลย ครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไอไม่มีครับนี่เนาะไม่มีเลย นะ ทดลองขับไปแล้วครับความร้อนปกติทุกอย่างเหยียบพุ่งเหยียบดี สุดยอดมาดู นี่ ด้านหลังนะครับดูสิ มีอะไรเหลือบ้างอ่ะ ยางอะไหล่มีนะ แม่แรงเครื่องมือไม่มี ลูกค้าก็ไปดูเอานะครับไม่แพงสั่ง Lazada ได้เนาะแต่ยางอะไหล่มีให้นะครับยางอะไหล่มีให้รอยเจาะไม่มีนะแล้วก็รอยกาวรอยอะไรเดิมๆหมดเลยเนี่ย เดิมหมดเลยได้รถเดิมๆไป นะครับ ครับ นี่ปิดลงมาห้องกว้างนะเนี่ยกล้องห้องท้ายกว้าง ปิดลงมาสวยๆฟืบเป็นไงกันบ้างครับ ผมทดลองขับมา100 กว่าโล น่าใช้ น่าขับ ดีจริงๆเลยคันนี้นะครับ น่าใช้น่าขับ เกียร์ออโต้ดีตรงไหนดีเกียร์ธรรมดาดีกว่าเกียร์ออโต้ตรงไหนคือถ้าขับทางไกลเนี่ยนะครับมันประหยัดน้ำมันแล้วก็อีกอย่างก็เวลาซ่อมบำรุง เกียร์ธรรมดาจะซ่อมง่ายกว่านะครับซ่อมง่ายกว่า เกียร์ออโต้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบราคาผมตั้งไว้บอกเลยว่าสภาพเกินราคาไปหลายหมื่นเลย นะครับสภาพนี่เป็นแสนแต่วันนี้หลักหมื่นครับ 77,000 77,000 ใครรีบ พร้อมจับจองเลยใครไม่พร้อมอย่าเพิ่งจองเดี๋ยวพอถึงวันที่รับรถจริงๆไม่พร้อมก็เดี๋ยวจะเสียโอกาสนะครับเสียโอกาสเสียเงินจองไปนะครับพร้อมแล้วถึงจอง บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ 0627514414 เบอร์นี้ทักทายทักไลน์กันมาได้ ฝาก FC ที่สั่งรถอยู่ตอนนี้ผมหาให้อยู่ทุกวันนะครับผมยังหาไม่ได้เลยนะครับหามาได้ก็สุดท้ายก็ไม่ดีสภาพไม่ผ่านสภาพไม่ผ่านก็ต้อง ไม่เอามานะครับเพราะว่าเราต้องเอารถดีๆส่งถึงมือท่านครับไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ